ก็ขอสวัสดีวันปีใหม่ไทยทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผมอินฟิน วันนี้ก็จะมาทำการแกะทีเซอร์แรกของภาพยนตร์ไทยแนวมอนสเตอร์อย่างเรื่อง THELAKE บึงกาฬ ในการแกะนั้นเป็นเพียงแค่การคาดเดาและความเห็นส่วนตัวเท่านั้น เพื่อนๆมีความเห็นแบบไหนลองนำมาแชร์กันดูได้นะครับ ก่อนไปรับชมคลิปอยากฝากทุกคนกดไลค์และกดติดตามให้หน่อยนะครับ เรามาเริ่มที่ฉากแรกกันเลยฉากนี้จะแสดงให้เห็นหมู่บ้านและอาจจะเป็นหมู่บ้านหลักภายในเรื่อง อาจจะเป็นหมู่บ้านที่เหล่าตัวละครหลักภายในเรื่องเนี่ยอาศัยอยู่นะครับ ต่อมาเราจะได้เห็นออมเนี่ยเหมือนกำลังนั่งพูดอยู่กับใครสักคน โดยตัวเขานั้นก็เหมือนว่าได้บอกว่าเนี่ยมันไม่ใช่สัตว์ และบนที่หน้าผากของแกเนี่ยก็มีบาดแผลอยู่ เหมือนว่าก่อนหน้านี้เขานั้นจะได้ไปเจอกับอะไรบางอย่างมา และถ้าให้เดาจากการดู location ในฉากแล้วนี่อาจจะเป็นห้องพยาบาลก็ได้นะครับ ฉากต่อมาก็ได้เห็นชาวบ้านเนี่ยแตกตื่นวิ่งหนีเจ้าไคจูยักษ์ ต่อมาก็ได้เห็นเด็กผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยที่ตัวเธอนั้นได้มานั่งเขี่ยรอยเท้าของไคจูอยู่ แล้วก็ได้เจอไข่ใบนี้ ซึ่งไข่ใบนี้เนี่ยเป็นไข่ของเจ้าไคจูนะครับ ซึ่งด้วยความเป็นเด็กเนี่ยที่ยังใสซื่อและยังเด็กอยู่นะครับ ก็อาจจะทำให้เด็กคนนี้เนี่ยไม่ได้คิดอะไร แล้วก็อาจจะพากลับเข้ามาในหมู่บ้านด้วยนะครับสำหรับไข่ใบนั้น ถ้าอิงตามเรื่องย่อที่หนังนั้นปล่อยมานะครับ และฉากนี้เราจะได้เห็นชาวบ้านเนี่ยจริงๆเนี่ยฉากนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ แต่ถ้าหากได้ลองนึกเล่นๆเนี่ยและมองจากสายตาของแกเนี่ยก็อาจจะนึกเล่นๆได้ว่าเขานั้นอาจจะเห็นบางสิ่งบางอย่างก็ได้นะครับ ที่อาจจะวิ่งผ่านไปหรืออาจกำลังจะมองเขาอยู่ก็ได้นะครับ และต่อมาที่ชายคนหนึ่งเนี่ยซึ่งอาจจะเป็นตัวละครหลักภายในเรื่องนะครับ ซึ่งเขาเนี่ยก็ได้เดินมาในโบสถ์แห่งหนึ่งนะครับที่มีคนอยู่มากมายเลย เหมือนว่ากำลังทำพิธีทางศาสนาอะไรบางอย่างอยู่ แต่แอบรู้สึกว่าผู้ชายคนนี้ก็รู้สึกงงๆกับพิธีนะครับที่คนอื่นกำลังทำอยู่ หรือนี่อาจจะไม่ใช่พิธีทางศาสนาครับ แต่อาจจะเป็นการบูชาอะไรสักอย่าง แล้วต่อมาเนี่ยที่มีหมอสองคนนะครับ เหมือนคนที่ไม่ใส่แว่นเนี่ยกำลังจะอธิบายอะไรหรือพูดอะไรบางอย่าง เหมือนให้หมอคนที่ใส่แว่นเนี่ยฟังนะครับ แต่เหมือนว่าหมอคนที่ใส่แว่นเนี่ยก็พยายามบอกเหมือนแนวๆว่าเออพอก่อนอะไรแบบนี้นะครับ จึงทำให้หมอคนนี้หยุดพูด ซึ่งหมอทั้งสองคนนี้อาจจะเป็นหมอที่มาที่ห้องออมหรือเปล่านะครับ อาจจะเป็นหมอที่มาให้ออมเล่าเรื่องให้ฟังหรือเปล่าว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นอะไรแบบนี้นะครับ ฉากนี้จะเป็นฉากที่เกิดเหตุนะครับ มีชาวบ้าน มีตำรวจ มีรถโรงพยาบาลนะครับ เต็มไปหมดเลย นี่น่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นนะครับ แบบว่าของเมื่อคืนที่ผ่านมา แต่ผมคิดว่าน่าจะไม่ใช่เหตุการณ์กับตอนทีเซอร์ที่ให้ดูตอนต้นนะครับ เหตุการณ์นี้อาจจะเป็นการปรากฏตัวครั้งแรกของเจ้าไคจูก็ได้ ซึ่งอาจจะยังมีหลายๆคนนะครับ ไม่รู้ว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น ถ้าสังเกตจาก react หน้าของหลายๆคนนะครับ ถ้ามันเป็นแบบว่ารู้ว่าไคจูปรากฏเนี่ย หลายๆคนก็อาจจะแตกตื่นมากกว่านี้นะครับแต่นี่ก็คือยังมีหลายๆคนเนี่ยยังงงว่าแบบเออมันมีตัวอะไรที่ทำให้รถเนี่ยบุบได้ขนาดนั้นนะครับ ต่อมาที่ฉากนี้นะครับลำไยได้เหมือนว่าตัวเธอนั้นน่ะได้พบกับไคจูนะครับซึ่งเป็นการเจอแบบปะหน้ากันเลยนะครับ ฉากนี้นะครับเราได้เห็นตำรวจนายนี้เนี่ยเขาได้มองสูงขึ้นไปเหมือนว่ากำลังมองดูอะไรสักอย่างอาจจะเป็นเจ้าไคจูก็ได้นะครับแต่ถ้าหากเป็นเจ้าไคจูจริงเนี่ยทำไมชาวบ้านถึงเดินเข้าหาล่ะทำไมถึงไม่วิ่งหนีออกมาจากตรงนั้นแต่อย่างใดหรือที่มองไปนั้นอาจจะไม่ใช่ไคจูก็ได้นะครับแต่มันจะเป็นอะไรกันแน่ ฉากต่อมานะครับของลำไยนะที่ตอนนี้เหมือนว่าเธอนั้นเนี่ยจะลงไปนอนคานกับพื้นซะแล้วรอยบาดแผลตามตัวเนี่ยก็ยังไม่ค่อยมีมากนะครับแต่ก็มีเท้าของเจ้าไคจูเนี่ยเดินมาเกือบเหยียบเธอเลยนะครับ ฉากนี้จะเป็นฉากออกอาละวาดของเจ้าไคจูนะครับซึ่งตัวผมนั้นไม่ชัวร์ว่าเป็นการออกอาละวาดครั้งแรกในเมืองหรือเปล่าต้องบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าผมคิดว่าไคจูตัวนี้เนี่ยในเรื่องเนี่ยจะมีการออกอาละวาดในเมืองมากถึงสองครั้งซึ่งในฉากนี้เราไม่ได้เห็น detail อะไรมากมายเลยเพียงแค่เห็นผู้หญิงอยู่บนรถเท่านั้นซึ่งก็ไม่สามารถบอกได้ว่านี่คือครั้งแรกหรือครั้งที่สองนะครับที่มันมาออกอาละวาดในเมือง ต่อมาที่ฉากนี้นะครับเราจะได้เห็นว่าเหมือนว่าเป็นหางของมันนะครับผมนั้นคาดเดาว่านี่อาจจะเป็นการปรากฏตัวครั้งแรกของเจ้าไคจูนะครับปรากฏตัวครั้งแรกที่หมายถึงว่ามันนั้นขึ้นมาจากทะเลสาบ นี่อาจจะเป็นฉากที่ไคจูนั้นขึ้นมาจากทะเลสาบเพื่อออกตามหาไข่ของมันก็ได้นะครับเพราะทำไมผมถึงคิดแบบนั้นก็เพราะว่าถ้าให้อิงกับฉากต่อมาของทีเซอร์ที่ฉากของออมเนี่ยกำลังวิ่งหนีอะไรสักอย่างอยู่ซึ่งคาดเดาได้ว่ามันอาจจะเป็นซีนที่ใกล้เคียงกันนะครับในหนัง ซึ่งหากสังเกตดีๆเนี่ยตอนนี้ตัวของออมนั้นยังไม่มีบาดแผลอะไรเลยที่หน้าซึ่งตัวของออมนั้นอาจจะได้แผลจากเหตุการณ์นี้นั่นเองนะครับแล้วก็มีเสียงเธอพูดในทีเซอร์นะครับว่ามันนั้นฆ่าทุกคนไปหมดเลยซึ่งก็อาจจะหมายถึงว่าชาวบ้านที่อยู่ในซีนนี้นั่นแหละครับที่ตายและนี่อาจจะเป็นซีนช่วงต้นเรื่องนะครับหรือเป็นฉากที่ชาวบ้านนั้นได้เจอกับไคจูครั้งแรกนะครับต่อมานะครับที่ผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยในกรีดแล้วก็ตัวของเธอเนี่ยก็เหมือนว่ากำลังอยู่ในรถนะครับซึ่งคิดว่าฉากนี้น่าจะเป็นฉากเดียวกับฉากนี้นะครับซึ่งผมก็คิดว่าไม่น่ารอดแน่ๆนะฮะ ต่อมานะครับที่ฉากนี้น่าจะเป็นช่วงฉากที่อพยพชาวบ้านนะครับหลังจากที่ได้รู้เนี่ยว่ามีไคจูบุกมาซึ่งชาวบ้านหลายๆคนเนี่ยก็เริ่มทยอยทยอยเดินไปตามที่มีคนจัดแจงไว้นะครับ แล้วก็มาต่อที่ฉากของลำไยนะครับที่ตอนนี้น่าจะเป็นฉากก่อนที่เธอจะลงไปนอกรถนะครับจากช่วงแรกของทีเซอร์ให้เดาว่าลำไยนั้นอาจกำลังจะขับรถอยู่นะครับแล้วรถนั้นก็ดันดับแล้วเจ้าไคจูตัวนี้เนี่ยก็ดันมาเจอแล้วก็มาเล่นงานเธอ แล้วต่อมาที่มีฉากที่ผู้บวชคนต้นเรื่องเนี่ยกำลังนั่งร้องไห้อยู่พร้อมกอดกับใครสักคนซึ่งคิดว่าคนคนนั้นเนี่ยไม่น่าจะมีชีวิตแล้วนะครับซึ่งตัวผมเนี่ยก็ไม่สามารถคาดเดาได้นะครับว่าเป็นใครกันแน่ ต่อมาที่ฉากนี้นะครับเป็นฉากที่มีผู้ชายเนี่ยตัวละครหลักของเรื่องเนี่ยน่าจะถูกส่งตัวเข้าโรงพยาบาลไปนะครับเนื่องจากมีอาการบาดเจ็บและก็เหมือนว่ามีแผลนะครับที่ระหว่างไหล่และแถมมีหางคล้ายๆของเจ้าไคจูเนี่ยอยู่ข้างหลังอีกด้วยแต่มันขนาดเล็กลงนะครับหลายๆคนเนี่ยก็คงจะคิดว่าฉากฉากนี้เป็นฉากที่ผู้ชายคนนี้เนี่ยกลายพันธุ์หรือเปล่า แต่ส่วนตัวของผมนั้นคิดแบบนี้นะครับผมคิดว่าชายคนนี้อาจจะกำลังมาส่องกระจกเพื่อดูบาดแผลในห้องน้ำแต่ก็ได้มีเจ้าไคจูเนี่ยมาเล่นงานเขาและคราบเมือกๆที่เขาแตะเนี่ยอาจจะเป็นหยดน้ำลายของเจ้าไคจูก็ได้นะครับคุณเคยดูหนังฝรั่งไหมครับที่ตัวมันเนี่ยจะอยู่บนเพดานนะครับแล้วน้ำลายเนี่ยก็จะไหลลงมานะครับผมคาดเดาไว้แบบนี้นะครับหรืออีกกรณีนึงก็อาจจะเป็นแบบที่เพื่อนๆคาดเดากันซะส่วนใหญ่ก็ได้นะครับว่าชายคนนี้อาจจะกลายพันธุ์นะครับแล้วก็มีหางงอกออกมาก็เป็นได้นะครับ ต่อมาที่ฉากนี้นะครับที่มีเด็กผู้หญิงคนที่เจอไข่เนี่ยตอนนี้เหมือนว่าเจ้าไคจูจะเจอตัวเธอแล้วนะครับซึ่งถ้าให้ผมพูดจริงๆเนี่ยผมคิดว่าน้องคนนี้เนี่ยน่าจะเป็นคนที่นั่งรถมากับลำไยด้วยถ้าเราสังเกตจาก location ภายนอกแล้วเด็กผู้หญิงกับลำไยเนี่ยน่าจะเป็นพี่น้องหรือคนรู้จักกันก็ได้นะครับเธอนั้นอาจจะนำไข่มาไว้ที่รถของลำไยแล้วก็ได้มีเจ้าไคจูเนี่ยตามมาจนเจอ ต่อมาที่ผู้ชายคนเดิมนะครับตัวเขานั้นเหมือนว่ากำลังจะเผาอะไรบางอย่างอยู่ซึ่งตอนนี้นะครับตัวของเขาเนี่ยก็มีบาดแผลเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ต่อมาที่ฉากนี้นะครับเราจะได้เห็นว่ามีไคจูตัวหนึ่งเนี่ยที่มีขนาดตัวไม่ใหญ่มากนะครับถูกจับอยู่แล้วก็มีเหล่าชาวบ้านเนี่ยนำของมีคมนะครับมาป้องกันตัวไว้ด้วยซึ่งออมเนี่ยอยู่ใกล้กับเจ้าไคจูตัวนี้มากๆแต่ถ้าดูจากขนาดแล้วตัวนี้นั้นอาจจะไม่ใช่ไคจูตัวหลักภายในเรื่องมันอาจจะเป็นตัวเมียหรือลูกของเจ้าไคจูตัวหลักก็เป็นได้นะครับถ้ามองจากขนาดแล้วยังไงก็คนละตัวแน่นอนครับ ต่อมานะครับที่ฉากของลำไยตอนนี้เนี่ยตัวของเธอนั้นโดนเล่นงานไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งก็มีเลือดและบาดแผลเนี่ยเต็มตัวของเธอเลยซึ่งจากตัวผมเนี่ยก็คิดว่าไม่น่ารอดแล้วนะครับแต่น้องผู้หญิงที่มาด้วยนะครับหายไปไหนหรือเธอนั้นจะโดนจัดการไปตั้งนานแล้วหรือว่าเธอนั้นไม่ได้มากับลำไยตั้งแต่แรกแล้ว ต่อมาที่ฉากนี้อาจจะเป็นฉากท้ายๆเรื่องครับชาวบ้านเนี่ยพากันอพยพอยู่แต่ไคจูเนี่ยก็มาปรากฏตัวขึ้นทำให้ทุกคนเนี่ยต่างพากันวิ่งหนีนะครับแต่ออมนั้นเธอดันวิ่งเข้าหาเธอนั้นอาจกำลังจะวิ่งไปหาใครสักคนหรือไปช่วยใครสักคนแน่ๆนะครับ ต่อมาที่ฉากนี้ฉากที่ผู้หมวดคนนี้เนี่ยกำลังวิ่งไปแล้วก็กระโดดนะครับส่วนตัวของผมนั้นมองไม่ออกจริงๆว่าโดดลงตึกหรือโดดลงน้ำกันแน่นะครับเพราะมันมืดมากๆนะครับภายในฉากแต่คิดว่าถ้าโดดลงตึกเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่ากำลังหนีอะไรบางอย่างแต่ถ้าโดดลงน้ำเนี่ยอาจจะโดดลงน้ำเพื่อตามไปช่วยใครสักคนนะครับคนคนนั้นอาจกำลังจะถูกไคจูเนี่ยลากลงน้ำไปก็ได้นะครับ ต่อมาที่ฉากนี้นะครับเราจะได้เห็นออมเนี่ยและผู้ชายตัวหลักคนนี้เนี่ยกำลังถามใครสักคนอยู่ว่าตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้นซึ่งมันอาจจะเกิดเรื่องอะไรบางอย่างขึ้นนะครับแต่แต่แต่ถ้าหากมองไปที่ข้างหลังเฟรมดีๆนะครับถ้าใครไม่สังเกตเนี่ยจะไม่รู้เลยว่าข้างหลังเนี่ยมันมีไคจูอยู่ตัวหนึ่งนะครับกำลังถูกจับอยู่ซึ่งไคจูตัวนี้อาจจะเป็นไคจูนะครับที่ถูกจับจากตะข่ายตอนช่วงแรกๆของทีเซอร์นะครับซึ่งตัวนี้อาจจะเป็นตัวลูกก็ได้แต่คือผมมองไปมองมาแล้วเนี่ยตัวมันเนี่ยค่อนข้างเล็กกับตัวที่ถูกจับในตะข่ายพอสมควรเลยนะครับ ซึ่งต่อมาก็จะเป็นฉากการอาละวาดในเมืองของเจ้าไคจูแล้วซึ่งฉากนี้น่าจะเป็นช่วงไคลแม็กซ์ของเรื่องนี้แล้วอาจจะเป็นประมาณว่าตอนแรกเนี่ยชาวบ้านกำลังจะอพยพกันดีๆเพื่อหนีเจ้าไคจูนะครับแต่แล้วจู่ๆเนี่ยไคจูตัวนี้ก็ดันปรากฏตัวขึ้นมาแล้วก็ออกไล่ฆ่าผู้คนแล้วบอกเลยนะครับว่างานนี้มีรถระเบิดมีผู้คนแตกตื่นมีเลือดสาดแน่นอนนะครับกับฉากนี้ แล้วก็ฉากนี้นะครับเป็นฉากที่ผู้หมวดคนนี้เนี่ยกำลังได้เหมือนว่าเจอกับไคจูแบบหน้าปะหน้าซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะรอดไหมนะครับแล้วเพราะเหตุผลอะไรเนี่ยเขาถึงได้ออกมามองไคจูแบบนี้ ต่อมาที่ฉากสุดท้ายนะครับเราก็จะได้เห็นเจ้าไคจูตัวนี้แบบเต็มตัวนะครับแต่นั่นก็ไม่ได้ชัดมากนะครับเพราะว่าภาพเนี่ยมันมืดซะเหลือเกินซึ่งคนที่อยู่ในฉากนี้น่าจะเป็นลำไยนะครับที่เธอนั้นถูกเล่นงานไปก่อนหน้านี้แล้วส่วนตัวผมนั้นเคยเดาไว้สองแบบนะครับในคลิปความรู้สึกหลังดูทีเซอร์ผมเดาไว้ว่าไม่โดนวิ่งมาเขมือบก็เจ้าไคจูตัวนี้เนี่ยอาจจะคำรามเสร็จแล้วก็เดินจากไปนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการแกะตัวอย่างทีเซอร์แรกของหนังมอนสเตอร์ไทยอย่าง THELAKE ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เพื่อนๆคิดเห็นต่างกันยังไงฝากลองคอมเมนต์มาดูนะครับ